สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ห้าร้อยสามสิบแปดนะครับผมก่อนนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับก็จะเป็น rank Grand ปลอมตัวไปแบก rank ในโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ท็อปก็เป็น rank Grand ปลอมตัวไปแบก rank เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งนะครับตอนนี้พี่ท็อปก็อยู่ rank Diamond สองนะครับสำหรับโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับนะครับทุกคนและก็ในคลิปนี้พี่ท็อปก็แต่งตัวแบบนี้เลยไปแบก rank นะครับทุกคนบอกได้คำเดียวหล่อเท่ตึงจัดนะครับสำหรับชุดนี้และก็นะครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็อยู่ rank Grand แต้ม หมื่นสองพัน นะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหแต้มอย่างสวย rank Grand แต้ม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า ครับทุกคนอันดับก็ สองพันห้าร้อย นะครับก็ประมาณนี้แล้วคือแบบว่าแต้ม rank สวยจริงนะแม่งแบบแต้ม rank แบบสวยกว่าแบบพวกแบบแต้มเยอะๆ สี่ห้าหมื่นอีกนะเออและก็ครับทุกคนสำหรับในส่วนของ rank สี่สี่ก็อยู่ rank Diamond สองนะสองดาวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เซตการแต่งตัวก็เอาไปตามนี้เลยแล้วก็ท่าทางที่จะเอาไปแอคนะครับก็มีตามนี้แต่ก็คงไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะครับก็น่าจะได้กดแบบพวกท่าปักธงยิบย่อยนะครับผมก็เอาไปตามนี้นะครับทุกคนแล้วก็ อี พี นี้นะครับแถมท่านี้ให้ด้วยนะครับเป็นท่าโชว์แรงนั่นเองเออบ่งบอกว่าเรามันตึงนะฮะเออโอเคทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันแล้วก็ครับเดี๋ยวเราไปลุย rank สี่ วี สี่ จัดอันดับเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วเดี๋ยวพี่ท็อปซื้อปืนก่อนละกันนะครับ เอ็ม ห้าร้อย ไปเลย ไล่ตัวนี้มาเต้นใส่หน้าผมทำไมวะ อะไรวะ กูงงมาเต้นใส่หน้าเฉยเหมือนจะหมั่นไส้ผมมาจากชาติที่แล้วนะฮะ ไปทุกคนขึ้นบนนี้ก่อนละกัน เจอแล้วหนึ่งฮะ ระยะไม่ถึงว่ะ ระยะไม่ถึงเว้ย ไอ้นมไอ้นม หัวโยก ซ้ำหัวไป สวยงามครับทีมเฮ้ย
Nope.
เดี๋ยวนะไอ้เบอร์สองเก็บหมดเลยว่ะทุกคน เฮ้ยอย่างเติงว่ะมันชื่ออะไรวะไอ้เบอร์สองอะฟอกดออะไรวะเมื่อกี้ อ่านไม่ทันนะครับซื้อ เอ เค ก่อนแล้วกัน เอ เค มังกรนะฮะเฮ้ยใครปักธง น่าจะเป็นเบอร์สามนะครับผมปักสวนไปได้หนึ่งที และตัวนี้มันมาขำใส่หน้าผมเพื่ออะไรวะ อะไรของมันวะนี่แอคแรงไปหนึ่งทีเออกูแรงแกนนะนี่กูแรงแกนนะนี่ไอ้นม ไปทุกคน let's go ครับผม ขอเซิงหัวฝั่งนู้นหน่อยละกันนะฮะ ดาวครับ มันน่าจะขึ้นมาช่วยเพื่อน อือหือดาวไปแล้วหนึ่งแต่มันชุบกันได้วะ ได้ไหมด้านบนได้ไหม ไอเบอร์หนึ่งจัดมันดิเฮ้ยไอเบอร์สองดิผมเบอร์หนึ่งนะฮะ มันน่าจะเก็บหมดแล้วนะฮะด้านบน ไปทุกคนไปช่วยเพื่อนกันต่อ เย้เอาว่ะเบอร์สองอย่างตึงเลยว่ะ เลขตัวอยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนอะ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว ยิงแม่งเลยมาฟงมาฟันอะไร มาฟงมาฟันอะไรยิงเสร็จปักธงใส่ด้วยเอาดิเออยิงเสร็จปักธงใส่ด้วยเอาดิ แล้วก็ซื้ออะไรดี เอ็ม พี ไฟว์ ไหมเผื่อจะได้แบบว่ามีปืนลงปืนลูดนะครับ โอเค เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะฮะ ไปครับทุกคนไปครับไปครับ Let's go ไอ้ตัวนี้มันมาฟันผมทำไมเนี่ย มันน่าจะหมั่นไส้นะฮะที่ผมไปยิงไอ้ตัวนั้นเมื่อกี้ มันน่าจะใช่แหละทุกคนดูทรงน่าจะใช่นะน่าจะหมั่นไส้ผมเอาใหญ่เลยแหละตอนนี้ดูดิ มันน่าจะเกลียดผมอยู่นะฮะเพราะว่าตอนแรกมันก็ไปย่อกับไอ้ตัวนั้นใช่ไหมล่ะแล้วผมไปยิงอ่ะ ไม่รู้อะผมเห็นใครผมยิงหมดอะ ไหน โผล่มาดิไม่มีใครแบบว่าเอ้ยโผล่มาแล้วด้านบน เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งฝั่งนู้น เพื่อนเอาได้ไหมเอาได้ไหมเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ็บมากเลยนะตรงนั้นอะ
Nope.
สวยงามนะที่เพื่อนเอาได้อยู่เมื่อกี้ อาจารย์เอ๋ตัวเองสวัสดีครับ ไม่มีใครลงมาเล่นด้านล่างเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นม ผมขอขึ้นด้านบนแล้วกันถ้างั้นนะฮะ เฮ้ยโดดไม่ได้อีกโอ้โหชีวิต เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยกู
Nope.
มันเจ็บมากไอ้นมสวยงาม
Wow.
ยังดีที่ได้ assist นะครับทุกคนโอเคถือว่าสวยอยู่เมื่อกี้ ผมดึงหัวมันไม่ค่อยโดนอ่ะเมื่อกี้ไอ้ปืนลูดอ่ะ เอ พี ไฟ ยิงยิงหัวแบบ ไม่ไหวไม่ไหวยิงหัวกลางมากเลย ไปครับทุกคนไปกันต่อ win สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเกมที่สองนะครับผม win สุดท้ายแล้วครับ win สุดท้ายแล้วจะไหวหรือไม่ครับทีม ผมได้สอง kill เองนะตอนเนี้ยเออเกมนี้ผมได้สอง kill เองนะ ได้ kill น้อยมากเลยมันมีแต่คนตึงๆอ่ะในทีมอ่ะ ดาวหนึ่งฮะ ดาวสองฮะ
Nope.
สวยงามครับผม ปิดไปสกอร์ สี่ศูนย์ ตึงๆนะฮะทุกคนหล่อๆเท่ๆเลยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่สองนะครับทุกคน let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้นะครับไอตัวที่เล่นกับผมเมื่อกี้นะครับเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอฟกดกใหญ่ในมะกมเนี่ยมันชวนผมมาแบบเป็นสิบยี่สิบรอบแล้วนะครับกูดูทรงกูโดนด่าแน่เลยเพราะว่าไอตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยถูกชะตากับผมตั้งแต่อยู่ในเกมแล้วมาองมาแอคใส่หน้าผมมาคงมาขำอะไรงี้นะฮะลองกดเข้าไปหน่อยละกันนะครับทุกคน เฮ้ยเอาว่าพี่เขาตึงไว้เฮ้ยหัวคงหัวขาวเปิดไมค์ไปหวัดดีก่อนละกัน เฮ้ยหวัดดีครับพี่ชายชวนมามีอะไรครับเนี่ย
เล่นโง่จังอ่ะ
อะไรนะครับ
เล่นโง่จังอ่ะ
เฮ้ยโง่ยังไงอะพี่ผมได้ห้าคิวตายศูนย์นะเมื่อกี้
มันก็ตายส่วนทุกคนอ่ะแต่ว่ามึงปักธงหาพ่อมึงเหรอ
อุ้ยเอาเดี๋ยวนะผมปักธงผมก็ผิดเหรอ
เออปักธงแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้กูได้ M อ่ะมึงมึงกากจัดอ่ะ
อุ้ยขอโทษได้ไหมพี่แบบผมก็คิวไปห้าตัวไงผมก็เล่นแบบตามตามเกมไปอะพี่แล้วพี่มาด่าอะไรผมเนี่ย
กูเปิดไมค์ด่ามึงในเกมมึงก็ไม่ได้ยินไอ้เหี้ยตายอย่างเดียวควาย
เฮ้ยผมไม่ตายเลยพี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาจากไหนผมตายผมไม่ตายสักตัวในเกมเมื่อกี้แล้วแบบมาด่าผมในกงในเกม
มึงดาวเกือบตายแล้ว
เอาดาวมันก็มีดาวเกมเดียวป่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วแบบมาบอกว่าด่าผมในเกมผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมปิดไมค์หรือเปล่า
ก็มึงปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาก็เรื่องผมไงแล้วมันรำคาญเสียงแบบเสียงกงเสียงกาอะไรเงี้ยเสียงไก่อะพี่
เสียงไก่เหี้ยอะไรมาคิวมึงยังน้อยกว่ากูเลยไก่เก่งกว่ามึงเหรอควายปัญญาอ่อน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ได้เท่าไหร่เจ็ดคิวป่ะเมื่อกี้เห็นตอนจบเกมอะเจ็ดคิวป่ะ
ก็ได้เจ็ดคิวไง
เออแล้วแบบเนี่ยผมปักธงมันหนักหัวอะไรหรอพี่เนี่ยเนี่ยมันหนักหัวพี่เหรอ เนี่ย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 
ตรงเราลาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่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 ยมันแบบว่าจะทำให้พี่แบบว่าอกตรงอกแตกตายเลยเหรอเมื่อกี้
Nope.
ใช่ปะ
อ่อนไอ้เหี้ยได้ห้าคิวมึงหนึ่งกับกูไหม
ใช่ไหม อะไรนะครับ
มึงหนึ่งกับกูเลยไหม
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไร ท้าหนึ่งหนึ่งอีกแล้วอะไรเนี่ยพี่ชายเป็นไรเนี่ยหลอนอะไรวะเนี่ย
อ๋อหลอนเฉยเอ้า
เฮ้ยพี่ชายคิวเจ็ดตัวนี่ไปลาดใครมาหรือเปล่า
มีเนี่ยมึงอะลาดกูเกมท้ายอะ
ใช่เหรอเฮ้ยผมไปลาดตอนไหนบ้าเกมท้ายผมไปลาดอะไรผมยิงอยู่คนเดียวสองสามตัวตรงนั้นน่ะ
โอ้ยโมจัด
เฮ้ยสองสามตัวเลยโมอะไรครับโมอะไรผมมีหลักฐานหมดครับผม
โมแดก
โอ้โหเจ็ดคิวไอช็อตสุดท้ายเนี่ยลาดผมเปล่าไอช็อตตรงนั้นน่ะผมจำได้ว่า assist ผมขึ้นเลยนะตอนพี่ยิงตายอ่ะ
อะไร assist ขึ้นอะไร
เฮ้ย assist ขึ้นเลยนะ
เออปะเนี่ยเอ็งเออปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออพี่ชายเนี่ยผมปักธงแล้วแบบมาเป็นหนักหัวพี่หรือหนักหัวแบบใครๆแถวนั้นหรือเปล่าครับเนี่ยทำไม
หนักหัวพ่อมึง
เนี่ยปักธงแล้วมันทำไมปักธงแล้วมันทำไมทำไมครับพี่ชายเนี่ย
มันอ่อนเนี่ย
ปักธงแล้วมันทำไมหรอพี่เนี่ยเนี่ยปักธงแล้วมันทำไมหรอ
มันกระจอกจัดน้องเองต้องลงหนึ่งอะพี่อะ
เฮ้ยอยากเล่นหนึ่งหนึ่งเหรอครับพี่ชาย
Nope. เดี๋ยวพี่สร้างให้ด้วยมา
สี่ win ไหมสี่สี่ win พอไหมสี่ win พอไหมพี่สี่ win พอไม่อยากเล่นนานนะพี่แบบสี่ win ก็รู้ผลแล้วว่าใครแบบใครตึงอ่ะพี่เอาปะ สี่ win ไหมสี่ win
มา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 
เฮ้ยพี่จะสร้างใช่ไหมเดี๋ยว add เพื่อนก่อนละกันเฮ้ยไม่ต้อง add ก็ได้เมื่อกี้พี่ยังชวนผมมาได้เลยมันน่าจะมีแบบตรงไอ้นี่ปะใช่ไหมไอ้ตรงไอ้ที่เล่นย้อนหลังใช่ปะ ไม่ต้อง add หรอกเสนียด
เออเออเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกูสร้าง
เออได้ได้ครับพี่ไม่ต้อง add หรอกเสนียดมือครับผมเดี๋ยวผมไปรอหน้าล็อบบี้แล้วกันครับพี่ชายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เปิดเปิด
อะไรของมันวะชวนผมมาท้าหนึ่งหนึ่งเชื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้มานานมากแล้วนะครับเนี่ย
Nope.
จู่ๆก็โผล่มาเฉยไอ้บ้าเอ้ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวรอมาชวนมาเล่นหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมมันก็สร้างให้ผมนะ เฮ้ยเอาว่ะไอตัวนี้แบบเล่นไฮไลท์เป็นอยู่นะเล่นแบบว่าสร้างฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยอาจจะเจอตัวตึงก็ได้นะครับทุกคนใครจะไปรู้ ไปซื้อปงซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับลูกทรงลูกซอง แล้วก็หมวกแล้วก็เกราะไอวอลฮะ ไปทุกคน let's go ครับผม เอวิโกเอวิโกไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งนานแล้วเนี่ย น่าจะหลอนอยู่นะผมเนี่ย let's go ครับผมไปไปโชว์ความตึงให้ไอตัวเมื่อกี้ดูหน่อยแล้วกันชวนกูมาด่าเฉยเชื่ออะไรวะเนี่ย หวัดดีตัวเอง เปิดหัวไปหนึ่งเม็ดฮะเมื่อกี้ เกือบตาย เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ เฮ้ยกูโดนเฉยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมโดนเปิดว่ะไอ้เชี่ย ผมโดนเปิดว่ะผมยิงมันไม่ตายอ่ะลืมไปมันมีฟื้นฟูเลือดแฮะ ต้องยิงแบบว่าเต็มเต็มหัวเม็ดเดียวเลยอ่ะ เชี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดนเปิดเฉย เฮ้ยนานแค่ไหนแล้วครับเนี่ยที่แบบว่าผมไม่โดนเปิดเนี่ย เอาดีไอ้ท็อปเอาดี สี่ win นะทุกคนอันเนี้ยใครได้สี่ win ก่อนก็ชนะไปนะฮะ ไปทุกคน let's go ผมต้องเอาจริงเหรอเนี่ย กะแบบว่ามาเล่นขำๆนะครับเนี่ย
Nope.
เหมือนจะเจอตัวตึงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนหัวเฉย ถือว่าตึงอยู่ในตัวเนี้ย หัวโยกอ้าว
Nope.
ได้ตัวเฉยโอ้โหเศร้าว่ะ เศร้าว่ะทุกคนได้ตัว โดนหัวนะแต่ได้ตัว damage เหลืองเยอะไปหน่อยนะครับช็อตเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไปครับทุกคนเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ ผมก็ไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ทำแต่คลิปเล่นสี่สี่นะฮะเล่นสี่สี่ก็ยังไม่ตึงสักทีคุณนี่ ไปครับทุกคน ตอนนี้สี่สี่ผมนี่ใกล้จะแรงแกนแล้วด้วยมั้งเนี่ยเผลอๆเนี่ยเล่นทุกวันเนี่ย ไปปล่อยตัวแล้วนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้นะครับเผลอไปยิงโดนตัวมันเฉยเลย มันก็ไม่ได้เชิงโดนโดนตุ้ยโดนตัวหรอกนะครับทุกคนก็โดนหัวนั่นแหละแต่แบบว่า damage เหลืองมันไปติดเยอะกว่าไง เต็มหัวฮะ เต็มหัวครับน้องเต็มหัวครับน้อง
Nope.
ช็อตเมื่อกี้เต็มหัวนะ ร้องไม่ได้นะ บอกได้คำเดียวว่าร้องไม่ได้นะครับ ซื้ออะไรดีรอบนี้ ซื้ออัพเกาะแล้วกันไม่ใช่อัพเกาะเดี๋ยวปั๊มเกาะนะครับ ไปครับทุกคนตอนนี้สกอร์ สองหนึ่ง ให้มันรู้ว่าใครใหญ่ โอ้ย step จิงโจ้ผมหลอนหมดเลยอะ คือแบบไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งนานเกินหลอนหมดแล้วเนี่ย ไปครับทุกคน ผมจะเซิร์งมันให้ยับเลยเดี๋ยวตอนจบเกมอยากรู้เหมือนกันว่าจะร้องไหม ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นนะหนุ่มนะหนุ่มหนุ่มหนุ่มต้องใจเย็นกว่านี้หนุ่มหนุ่ม หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม นมนมไอ้นมไปไหนแล้วไอ้นม ตึงจังวะ หัวโยกครับ โดนจูบไปดิเมืองนี่ปักธงอัดหน้ามาด้วยมันไม่ชอบปักธงใช่ไหมเราก็ทำสิ่งที่มันไม่ชอบนะฮะเออ เฮ้ยสามหนึ่งแล้วอะไรอ่ะ ไก่เกินบางทีอ่ะ บางทีก็ไก่ไปนะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไปทุกคนไปกันต่อครับรอบสุดท้ายวินสุดท้าย
Nope.
ชอบไว้พวกแบบฟอร์มตรงฟอร์มตึงอะไรอย่างงี้นะฮะ ปัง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  อย่างชอบเลยแม่แค่ปักธงมันก็ร้อนแล้วว่าอะไรอ่ะ แล้วคือแบบมันอยู่ทีมเดียวกับผมด้วยนะถ้ามันอยู่อีกทีมมันจะเกิดอะไรขึ้นไว้ตัวเนี้ยอยู่ไหนวะ อ้าวทรงนี้เกรียนนะฮะ ไอ้ซ่าทรงเกรียนเฉยเกรียนนะนี่ทรงนี้เกรียนนะนี่ทรงเกรียนนะครับนี่ แม่มากงมาเกียน ไอ้ควายเกียนยังแพ้กูโอ้โห สภาพ สภาพมึงเนาะเกียนยังแพ้ อะไรวะเนี่ยทุกคน หัวผมจะปวดว่ะ มันเกียนมันยังแพ้ผมอะดูดิมันยิงรัวมันยิงแบบ ลูกซองชาร์จอะโอ้โห เฮ้ย แม่งสภาพเกียนยังแพ้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู reaction ของมันหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับว่ามันจะด่าผมอีกหรือเปล่านะครับทุกคน
Nope.
ไปทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับและคือมันก็ออฟไลน์หนีผมไปแล้วนะเนี่ยดูดิออฟไลน์หนีไปเฉยอะไรอ่ะโอ้โห
ปัง
ขนาดมันเกรียนผมมันยังแพ้ผมอะทุกคนคิดเอานะคิดเอาแม่งแบบใช้ชองชาร์จอะมายิงผมอะผมเกือบตาย
Nope.
แต่แบบมันยังโง่มันยังโดนผมยิงหัวตายอ่ะโอ้ชีวิต อะไรอ่ะโคตรเศร้าเลยพูดคำเดียวว่าโคตรเศร้าเลยโอ้โห แม่นี่คือแบบขนาดผมไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งนานแบบเป็นเดือนเลยนะ ผมยังชนะมันนะทุกคนคิดเอานะว่ามันกากขนาดไหนอ่ะเออโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้กันละกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยกันละกันนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย
Nope.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว